เอ้ย ไปเรื่อยๆ ก่อน ไปเรื่อยๆ
ไปเรื่อยกับพรานง่อนครับ พรานง่อนพาหาแย้แล้วก็เห็ดเผาะ หูหยัง หูเก่าติงั้น หูเก่าอันอยู่ติ หมุนพาไปเรื่อยครับ ไปเรื่อยๆ
เซียนง่อนพ้อแย้ครับ อยู่ผานี้มาหากันน่ะ น่าอยู่เลาะต้นไม้นะ เลาะต้นไม้เหรอกูว่า จักเหลือเนาะ แปลวงอมันน่ะ บ่ไกลปานนี้ โอ้ ไกลโพด ปานนี้ดอก เลาะขา เลาะต้นไม้ เลาะกอหญ้าน่ะ ไปทางใด หูหายซ้ำ ไปไหนครับ ทางใด
เนี่ย สรุปน้ำตายนี่
ไกลปานนี้ติครับ บ่มีมั้ง มันแย้น้อยบ่
มาแล้วครับ ตัวแรก ตัวแรกมาแล้ว จับดีๆ นะก่อน ผลงานอีกหนึ่งครับ แง้สองตัว <laughs> ไล่เบิดมื้อได้แง้สองตัว